ไม่มีเบอร์29ครับไม่มีมีแต่19รถแข่งหมายเลข19ครับรถแข่งหมายเลข19เอารถเข้ามา qualify ครับ ที่มี5คัน ใคร qualify เวลาแย่สุดตกรอบนะบอกก่อนนะ qualify แย่สุดตกรอบนะฮะ โอเคครับเม็ดเดียวฮะโอเคเตรียมตัว ไม่ต้องชิงไฟไม่ต้องชิงไฟ งั้นถอยไปใหม่เลยฮะไม่เกินเส้นสตาร์ทครับเชิญครับ ป้าแดงลากอุบล5เดี๋ยวนะไอ้คันหนึ่งเปิดเข้ามาเบอร์100เปิดเข้ามาเลยฮะเบอร์100เปิดเข้ามาเลย ปล่อยคู่เลยฮะปล่อยคู่เลย ปล่อยคู่เลยนะฮะ Super Stock นะฮะเชิญครับ นิดหนึ่ง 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 พอ เตรียมตัว เริ่ม ทางซ้ายหมายเลข19ทางขวาหมายเลข100หมดแล้วนะฮะเดี๋ยวจะ qualify รุ่นรถตู้แล้วนะฮะ